สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ก็มาสิก็มา สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดวงพามากิน ผลไม้เครือบแก้วค่ะ ผลไม้ส้มนั่นเองเคลือบน้ำตาล แต่แม่ดวงทำครั้งแรกทำแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะ โอ้เบาแก๊สเกินไปดับเลยครับ เบาเกินไปแก๊สดับ น้องๆหนูๆทำไฟเบาๆนะคะตอนที่น้ำตาลเริ่มงวดแล้ว เปิดแก๊สเบาๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา ลงมือทำกันค่ะ เป็นการทำครั้งแรก เป็นการทำผลไม้เคลือบแก้วครั้งแรกค่ะ จะกินได้ไหมมาลองดูกันค่ะ ลองดูค่ะ มันไม่กรอบค่ะ มันไม่เป็นเสียงเปาะแปะเปาะแปะเหมือนในทุกคลิปที่แม่ดวงไปดูมานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหนียวเหนียวเห็นไหมคะ ไปแช่เย็นมา2 ชั่วโมงเลยนะคะ แม่ดวงก็ทำตามที่คลิปที่ทำให้ดูนะคะ มันไม่กรอบค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่แม่ดวงก็ได้ทำแล้วก็เลยพาตัวเล็กกินเนาะ มาค่ะ มาลงมือกินพร้อมๆกันเลยค่ะ อร่อย ถ้าใครมีเทคนิคในการทำช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกแม่ดวงด้วยนะคะ แม่ดวงพาลูกทำไม่เป็นเลยค่ะ อุ้ยอย่าทำงั้นลูก หนูจะกินใช่ไหมมันนี่
เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวหรอก อ่ะลูกอ่ะ กินเลยเนี่ย ทำไมอะคะ ครูที่ไหน หวาดเสียวมาก แม่ดวงทำไม่เป็นค่ะ รอบนี้ทำไม่เป็นเลยครั้งแรกเลยค่ะ ติดฟันด้วย ขอโทษนะคะ โอ้โห ขอโทษจริงๆค่ะ มันเหนียว มันดงไปแช่ตู้เย็นตั้ง2 ชั่วโมง <laughs> ตัวเล็กค่ะ เดี๋ยวตกลูก ค่อยๆลงมา ลูกไม่กินค่ะ <laughs> มาค่ะ มากินค่ะ กินไหมคะ กินไหมคะ กินไหม <laughs> มาทำให้ <coughs> อย่างนี้ใช่ไหม มันแข็งใช่ไหมลูก แม่ดวงทำไม่เป็นค่ะ เขาไปดูในคลิปของหลายๆท่าน ก็เคี่ยวน้ำตาลเนาะ เอาไปชุบน้ำตาล แล้วก็ เอาไปพักไว้ให้มันเย็นเนาะ เข้าตู้เย็นไว้หรือว่า จุ่มน้ำแข็ง อันนี้แม่ดวงเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ แช่เย็นไว้ ก็ไม่แข็งค่ะ เนี่ยค่ะ มันไม่ดวงไม่รู้เทคนิคหรือเปล่าเนาะ แม่ดวงอยากกินผลไม้เคลือบแก้ว ใครทำเป็นหรือมาดูคลิปนี้ ช่วยคอมเมนต์ตอบ บอกแม่ดวงใต้คลิปนี้ได้นะคะแม่ดวงจะลองหัดทำค่ะ แม่ดวงอยากกินดูกับลูกนะคะ คลิปนี้ผิดพลาดมากๆ ทำไม่เป็นค่ะ อร่อยมาก แต่ถ้าเขากรอบเนาะเป็นเหมือน เครือบแก้วเขาจะอร่อยมาก แต่สีเขาวาวได้นะคะ <laughs> ตัวเล็กหัวเราะ <laughs> ส้มที่แม่ดวงกินไม่หวานนะคะ เจอน้ำตาลพอดีเลยค่ะ เปรี้ยว เหมือนกับ เอาส้มมา แบบเครื่องน้ำตาลใส่อะเนาะ หัดทำค่ะ อยากลองกินเลยหัดทำนะคะ หมดยัง โอ้ <laughs> กระเด็นเลยลูก กระเด็นมาหาแม่เลยอ่ะ หยิบไม้มาให้แม่
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว <laughs> ใช่มันเปรี้ยว อันนี้ก็เป็นมะม่วง
เปรี้ยว
ใช่มันเปรี้ยวลูก แม่เอาเปรี้ยวไงมาทำ
เปรี้ยว
ไปเดี๋ยวพาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ มาบ๊ายบายหน่อยสิลูก
บาย
บ๊ายบายทางนี้ลูกจะได้มองเห็น
บาย
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายตรงนี้บ๊ายบายเห็นนี่ไงลูกตรงกล้องนี่ไงบ๊ายบายค่ะ
เห็น จัง
เออบ๊ายบายจ้า ดินขึ้น นั่งลงนั่งลงกันนั่งลง